สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ ก่อนอื่นผมแพง เสนานามนะครับ จะมาคนเก็บเหรียญนะครับ จะมาขอรีวิวเหรียญบาทรัชกาลที่ 9 เป็นอันดับ 2 ของเหรียญบาทที่หายากที่สุดใน ของรัชกาลที่ 9 นะครับ แต่ก่อนอื่นให้พี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกคน ช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ คือเหรียญบาทเหรียญนี้คือพ.ศ. 2541 เนี่ย เป็นเหรียญบาทที่หายากอันดับที่ 2 ของบรรดาเหรียญ บาท ที่ทำมาเหรียญเล็กนี่แหละครับ คือพ.ศ. 29 นั้นมันต้องหายหัวแล้วครับ มันอันดับที่ 1 ไปแล้ว แต่นี้คืออันดับที่ 2 ผลิตแค่25เหรียญล้านเหรียญเท่านั้นเองครับ อันดับที่ 2 นะครับ เป็นเหรียญที่หายากมากตอนนี้แทบจะไม่มีด้วยซ้ำเลย ที่ผมได้นี่ก็ มีอยู่ประมาณสัก20กว่าเหรียญนี่แหละครับที่ผมมีอยู่เนี่ย จากน้องๆมั่ง จากเพื่อนๆมั่ง แล้วก็ผมก็ หาเองมั่ง แล้วก็ซื้อเข้ามามั่งนะครับ เรื่อยๆเลย ก็พอมีอยู่ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านมี ก็เก็บไว้ก่อนนะครับ ราคาเริ่มจะมาแล้วครับ ไม่ใช่เริ่มจะราคามันมาเป็นร้อยแล้วครับ ตอนนี้ เมื่อ2 ปีก่อนอยู่ประมาณ80แต่ตอนนี้มันพุ่งขึ้นมา150เลย อาจารย์ผมบอกว่า เฮ้ยจะมีเยอะสัก50-60เหรียญเรามาปล่อยบ้างนะเว้ยเขาบอกว่างี้ เพราะอาจารย์ผมก็ต้องการมากเหมือนกัน แต่ผมยังให้ไม่ได้ครับ แกบอกว่าเก็บไว้ก่อน ราคามันกำลังดีขึ้นมาเรื่อยๆอยู่แล้ว แล้วดูขอบเฟืองมันครับ มันก็ยังดีอยู่เรียบๆขอบเฟืองยังสวยอยู่นะครับเนี่ย แล้วก็เหรียญผ่านมาทั้ง46ปี มันก็ยังพอได้อยู่เห็นไหมครับเนี่ย สวยอยู่นะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน โชคดีมีชัยด้วยนะครับ